สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายปลอดประสพสุรสวดีโพสต์ Facebook ดอกเตอร์ปลอดประสพสุรสวดีเรื่องดับไฟป่าด้วยมือและสติปัญญา ระบุว่าตอนนี้บังเอิญผมอยู่เชียงใหม่ต้องออกมาในที่โล่งทั้งกลางวันและกลางคืน เช้าพอทนไหวตกกลางคืนแสบตาคงเพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างแน่นอน พอตื่นขึ้นมาอีกวันอ่านหนังสือพิมพ์คราวนี้ต้องแสบตาเพราะคำแนะนำเรื่องไฟป่าของคุณพิธาต่อนายกรัฐมนตรี ผมเชี่ยวชาญเรื่องไฟป่ากว่าคุณพิธาแน่นอนคุณพิธาพูดเรื่องไทม์ไลน์ของการเกิดไฟป่าในประเทศไทยพูดเรื่องการหาน้ำหาคนมาดับไฟป่าทั้งหมดถูกต้องรวมถึงคุณพิธาให้ความสำคัญกับโลจิสติกนับว่าเป็นคำแนะนำที่ถูกต้องแต่ขอติงเรื่องวาทกรรมสักนิด คือการพูดเรื่องธนาคารน้ำและเหยี่ยวไฟผมว่ามันการ์ตูนไปนิดนึงแต่ผมเข้าใจว่าคุณพิธาพูดเรื่องอะไร ผมจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผมทำอะไรเกี่ยวกับไฟป่าบ้าง จัดตั้งสำนักควบคุมไฟป่า วันนี้มีคนบ้ามายกเลิกไปแล้ว จัดตั้งหน่วยพิเศษเคลื่อนที่เร็วสามารถโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย มีชื่อว่าเสือไฟ ดูเหมือนคุณพิธาจะเอามาแปลงชื่อเป็นเหยี่ยวไฟ จัดตั้งสถานีดับไฟป่าทุกจุดที่ล่อแหลมจำได้ว่าเกือบร้อยจุดทั่วประเทศโดยมีลูกมือผู้ช่วยคือชาวบ้านในละแวกนั้น จะทำฐานจอดเฮลิคอปเตอร์บนสันเขาพร้อมกับจัดเตรียมถังน้ำที่ดัดแปลงจากถังน้ำมันไปวางไว้เพื่อเติมน้ำให้กับพนักงานดับไฟป่าคุณพิธาเรียกว่าธนาคารน้ำ จัดอุปกรณ์เช่นไม้ต่อไฟถังฉีดน้ำ ไม่ได้มีไว้ดับไฟโดยตรงแต่ใช้ดับไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ตามต้นไม้ จัดหารถยนต์กระบะสูงสีแดงให้สองร้อยคัน เหล่านี้เป็นต้นสุดท้ายคือคำสั่งว่าในช่วงฤดูไฟป่าเจ้าหน้าที่ทุกคนตั้งแต่นายยันลูกน้องทำหน้าที่ดับไฟอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่นและคาดโทษว่าไฟไหม้ที่ไหนเกินสามวันย้ายลูกเดียว เชื่อไหมครับไฟป่าลดลงนับเป็นร้อยเท่าตัวเทียบกับปีก่อนที่ผมมาอยู่ เรื่องไทม์ไลน์คุณพิธาพูดถูกเดือนที่ผ่านมาเป็นเรื่องของกรุงเทพและภาคกลางช่วงนั้นมีควันแต่ไม่มีไฟเพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเขมรและการเผาไร่อ้อยและซังข้าวแถมด้วยไอเกลือจากทะเลที่มาช่วยยึดเหนี่ยวควันไม่ให้ไปไหนสำหรับไทม์ไลน์วันนี้คือภาคเหนือคราวนี้ต้องสู้กับทั้งไฟป่าและหมอกควันที่มาจากพม่า สำหรับภาคเหนือช่วงไหนจะมีควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า มากน้อยก็จะขึ้นอยู่กับลมบนระดับสูงมาก ซึ่งมาจากจีนจะเป็นลมเย็นที่ค่อนข้างหนักเป็นตัวสร้างฝาชีครอบหุบเขาไม่ให้มีการถ่ายเทอากาศ ส่วนลมชั้นกลางและชั้นล่างน่าจะนำความร้อนและความชื้นขึ้นมาจากทางตอนใต้มาอัดอยู่ในฝาชีฝนตกฝาชีแตกเมื่อไหร่ควันก็หายไปทีหนึ่ง ส่วนฝ่ายปกครองการส่งเสียงตามสายตอนเช้าแค่นั้นไฟไม่ดับหรอกครับ เท่าๆกับบรรดาผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย เพียงแค่ประกาศว่าจะสู้ไฟสู้ควันได้ ก็แก้ปัญหาไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้ต้องลงพื้นที่และอยู่หน้างานเท่านั้น ที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้ตำหนิใคร เพียงอยากแนะนำหรือจะตีความว่าสอนก็ได้ เพราะผมเป็นคนที่รู้เรื่องนี้มากที่สุดแน่นอน